ดีสวัสดี <coughs> เห็นไหม นั่นไง เต้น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 เร็ว เยอะ หน่อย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  เดี๋ยวล้ม ยืนอยู่ อืม ใครตัดผมเห็น ก็ก็ก็โอ้ หนักเลย อืม บาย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 ดิบายบายดิ เออ ไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ดิไหว้ เห็นป่ะ ไปใช้นี่นี่นี่ จะไปไหน ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา โอ้ เมื่อยเลยฮะ เออมายัง เห็นป่ะ ลุกลุกไม่ต้องนั่ง มาสิอุ้มเดี๋ยวโอ้ย มองกล้องเห็นป่ะ หน่อย ตบมือ บายบาย บายก่อนเออ เต้นเป็นบ่ เต้นด้วยอ่ะอ่ะเต้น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 ท่าพอมึงเต้น เต้นเร็วๆ เต้นเต้นเต้น <coughs> เต้น ไปหนูอ้าวบ่ <laughs> เต้นเร็ว เต้นเร็ว บายบาย บายบายในมือ บายก่อน เต้น กูพอมึงมาเลยพอมึงมาแล้ว เดี๋ยวหมามันกัดไม่เอาไม่เอา ดื้อเดี๋ยวตีนะเดี๋ยวตีตีตูดเลยนี่ เต้น ไม่เอาไม่เอา โอ้โห ปวดแขนดิ เออ ห้องมาพอมึงดู มึงได้พอมึงจะมา ปวดแขนเลยได้นี่ พ่อปุ้ยพ่อปุ้ย ป้าป้า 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 อ่ะป้าป้า ป้าป้า <laughs> แขวก็เฮียน แขวก็เฮียน ป้าป้าไปไหนป้าป้าไปไหน อย่าตีนะจะได้ตกหัว โอ้โห ปวดแขนได้นี่ ได้ญี่ปุ่น ป้าป้าดิ เรียกป้าป้า ป้าป้าอยู่ไหนป้าป้าอยู่ไหน ป้าป้ายังไม่มา โอเคโอเคโอ้ยเมื่อยดิ โอ้ปวดหมดแขน สูบติดรถติดรถกูหัว ก็มาช่วยมันนะเด้ นี่ บ่ไปบ่ไป